สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับ วันนี้มาเปิดตู้แบ่งปันบอนสีกันเช่นเคยนะครับ นี่เราเริ่มจากตู้นี้นะครับ มีไม้หลากหลายราคานะครับ อันนี้เป็น ธิดาสวรรค์นะครับ เอาไปที่40 บาทครับธิดาสวรรค์ อันนี้เป็นทองล้นฟ้านะครับทองล้นฟ้าต้นนี้เอาไปที่80 บาทครับ อันนี้เป็นบุษลินนะครับบุษลินต้นนี้ด่างสวยนะเอาไปที่80 บาทแล้วกันครับบุษลิน ต้นนี้ด่างน้อยครับบุษลินเอาไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็นอมรรัตนโกสินทร์นะต้นนี้ก็เอาไปที่50 บาทครับอมร อันนี้เป็นออปติมัสนะครับ ออปติมัสเอาไปที่80 บาทครับให้ไปที่80 บาทนะ อันนี้เป็น อาร์เทมิสนะครับ ตัวนี้ ด่างมาสวยเลยครับอาร์เทมิสเอาไปที่50 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์นะครับวันเสาร์เอาไปที่40 บาท อันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้หน้าม่วงนะนี่เขาติดด่างมาประมาณนี้นะ ตัวนี้เอาไปที่30 บาทพอครับลูกไม้นะ อันนี้เป็น พ่อค้าลืมชื่อเฉยเพชรสุวรรณโชตินะครับ เพชรสุวรรณโชติต้นนี้เอาไปที่60 บาทครับของ60 บาทนะ อันนี้เป็นเทพจริงจังนะครับเป็นเทพจริงจังแผงหน้าม่วงๆนะครับ เอาไปที่50 บาทพอครับเทพจริงจัง อันนี้เป็นลูกไม้ใบหอกนะครับลูกไม้ใบหอกชมพูหวานนะ ตัวนี้เอาไปที่40 บาทพอครับลูกไม้ใบหอกนะ อันนี้เป็น Heartbeat นะครับ Heartbeat เอาไปที่50 บาทพอครับต้นนี้ Heartbeat ไม้แบบเบียดกันต้องค่อยๆหยิบ อันนี้เป็นหลวงพ่อพูนนะครับหลวงพ่อพูนเอาไปที่40 บาทครับ อันนี้เป็นเต่านินจานะครับต้นนี้เป็นต้นแยกหน่อนะเป็นไม้ใบกลมโตขึ้นกัดสีสวยมากครับเต่านินจาเอาไปที่100 บาทนะครับ อันนี้เป็นสายพระเนตรนะครับ สายพระเนตรเอาไปที่50 บาทครับกำลังกัดสีเลยนะ เศรษฐีพันล้านนะครับ ด่างสวยๆครับต้นนี้เอาไปที่50 บาทครับเศรษฐีพันล้าน อันนี้เป็นยอดมงกุฎนะครับยอดมงกุฎต้นนี้ด่างสวยครับ เอาไปที่60 บาทนะครับยอดมงกุฎ อันนี้ก็เป็นวิมานรักนะครับไม้กระถาง4 นิ้วนะ กำลังสวยเลยครับวิมานรักเอาไปที่80 บาทพอครับ อันนี้เป็นเมืองนครชุมนะครับ นครชุมเอาไปที่50 บาทนะครับ อันนี้เป็น อะไรนะ อะไรนครนะมหานครนะครับไม่ใช่มหานครเพชรพระนครโทษทีนะครับ เพชรพระนครต้นนี้ด่างสวยเลยสวยทุกใบนะครับ เอาไปที่60 บาทนะครับเพชรพระนครนะ สีเลือกงามครับต้นนี้เอาไปที่40 บาทครับสีเลือกงาม อันนี้เป็น เหมือนฝันนะครับชมพูหวานนะนี่เป็นไม้แบบฟอร์มเตี้ยมากเลยนะ ล้นกระถาง4แล้วนะครับแต่ว่าสูงมานิดเดียวเองนะ เหมือนฝันตัวนี้ไปที่50 บาทนะครับ อันนี้เป็นหยกราชินีนะครับเอาไปที่30 บาทนะครับหยกราชินี อันนี้เป็น ลูกไม้นะเป็นลูกของเดทินี่นะ ชมพูหวานเลยครับ เอาไปที่80 บาทนะครับลูกไม้ของเดทินี่นะ ชมพูหวานเลย อันนี้ก็กำปั่นทองครับตัวนี้สวยเลยครับกำปั่นทอง เอาไปที่80 บาทครับ อันนี้เป็น เกสรภูมิลินนะครับเกสรภูมิลินเอาไปที่70 บาทนะครับสะดือแดงๆเลยนะขอ70 บาทครับ อันนี้ก็จะเป็นเดทินี่นะครับ เดทินี่เอาไปที่50 บาทครับ อันนี้เป็น กูดลักนะครับ กูดลักเอาไปที่80 บาทนะครับไซส์ล้น4แล้วนะครับกูดลัก อันนี้เป็นไผ่สีสุกนะครับ ไผ่สีสุกขอที่60 บาทครับ อันนี้เป็น อะไรนะ มณีอะไร พ่อค้าลืมชื่อเฉยไม้เก่านะครับเอาไปที่40 บาทนะครับ อ๋อพระนางสุจิตตา ชื่อพระนางสุจิตตานะครับเอาไปที่40 บาทนะ อันนี้เป็นแวววิเชียรนะครับเป็นไม้ม่วงนะ ตัวนี้คือม่วงสวยทุกใบครับกำลังม่วงมาแล้วนะแล้วด่างสวยทุกใบเลย ขอที่100นะครับ แวววิเชียรนะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันอีกนิดหน่อยนะครับ ครับมาดูตู้นี้กันนะครับ อันนี้เป็น จันทละเทพบุตรนะครับ ปลายสวยมากครับตัวนี้คือล้นสีมากๆเลยนะ ตัวนี้เอาไปที่120 บาทนะครับ สาวนครใช้สีครับ สวยๆเลยนะตัวนี้เอาไปที่60 บาทครับ อันนี้เป็นสามมุกนะครับ สามมุกเอาไปที่100 บาทครับ ชื่อสามมุกนะ อันนี้เป็นแดงลินดาครับกำลังกัดสีนะเป็นไม้ใบกลมก้านแข็งโตขึ้นกัดสีสวยมากครับแดงลินดา ตัวนี้เอาไปที่300 บาทนะครับ อันนี้เป็นม้าแก้วป้ายครับ เอาไปที่40 บาทครับม้าแก้วป้าย เรนูนครครับตัวนี้ด่างในสะดือแดงๆเลยนะ เรนูเอาไปที่100 บาทครับ เรนูนคร อันนี้เป็นทองเศรษฐีนะครับ ทองเศรษฐีขอที่50 บาทแล้วกันครับเป็นไม้สวยอยู่นะ อันนี้ต้นนี้ อันนี้เป็นนราทัศน์นะครับนราทัศน์ก็ไปที่50 บาท ต้อง พอดีผมเลี้ยงไว้แน่นครับต้องค่อยๆหยิบ เดี๋ยวไปดูต้นกันต่อนะครับ พามาชมต้นนี้กันต่อนะครับ อันนี้เป็น เถนขวาดนะครับนี่เป็นเถนขวาดป้ายนะ เป็นไม้โบราณนะครับทรงสูงแต่ว่าเขาแผงป้ายตัวนี้สวยๆเลยนะครับ เอาไปที่100นะครับเถนขวาดป้าย อันนี้เป็นไก่เศรษฐีครับไก่เศรษฐีเอาไปที่40 บาทพอครับ นี่ก็จะเป็นทศกัณฐ์ลงสวนนะครับ ทศกัณฐ์ลงสวนเอาไปที่50 บาทนะครับ ตรงนี้มี2กระถางนะครับนี่ตัวนี้ด่างสวยเลยครับเอาไปที่50 บาทพอ อันนี้เป็นพุทธคุณนะครับนี่ เหลืองแดงๆมาแล้วนะครับ พุทธคุณเอาไปที่60 บาทนะครับของ60 บาทนะ พุทธคุณ อันนี้เป็น ลูกไม้ใบหอกม่วงนะครับ มี2ต้นในหนึ่งกระถางนั่น หอกม่วงเอาไปที่50 บาทพอครับ อันนี้เป็นมณีเมืองนนท์นะครับ มณีเมืองนนท์แผงนะ ตัวนี้เอาไปที่ ขอที่80 บาทนะครับมณีเมืองนนท์ เป็นไม้ยังราคาดีอยู่นะครับ อันนี้เป็นเทพสายลุงนะไม่ใช่เทพสายลุง อะไรนะ พอค้าลืมชื่อไปเฉย เขาแผงมาจากเทพสายลุงนะตัวนี้เทพพระสุธาครับ เอาไปที่40 บาทพอครับเทพพระสุธานะนี่ เป็นไม้เหลืองสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ40 บาทพอ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้ของมณีล้อมเพชรนะครับ ด่างเปิดด่างมาสวยๆแล้วนะตัวนี้ผมก็แบ่งไปที่40 บาทนะครับ ลูกไม้ของมณีล้อมเพชรนะ อ๋อนี้บังเกิดเกล้าตัวนี้ด่างมาสวยเลยครับ เปิดมาแจ่มเลยนะ เอาไปที่60 บาทนะครับของ60 บาทนะ ขายความสวยนะครับ บังเกิดเกล้า อันนี้เป็น นายทองเหม็นนะครับเอาไปที่40 บาทครับนายทองเหม็น อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ป้ายนะครับ แต่ว่าเขามีชื่อนะพ่อค้าลืมชื่อเขาไปนะครับ แต่เขาแผงมาจากสตรอเบอรี่นะ ก็ป้ายมาสวยๆเลยครับต้นนี้ เอาไปที่80 บาทนะครับ อันนี้เป็นมอนเทเล่นะครับ ป้ายมาสวยมากนะ ตัวนี้เอาไปที่300 บาทนะครับมอนเทเล่กระถาง4 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดลายอึ่งนะครับ กัดลายมาสวยเลยครับต้นนี้ เอาไปที่50 บาทพอนะครับ ลูกไม้เมล็ดลายอึ่งนะ ขอ50 บาทพอ เดี๋ยวไปดูอีกสักหนึ่งตู้นะครับ ครับมาดูตู้นี้กันนะครับ ตู้นี้ ไม้ใหญ่บึ้มๆเลย อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมชมพูด่างเปื่อๆนะครับ กระถาง5 นิ้วนะนี่ฟอร์มเตี้ยสวยมากเลยครับ ก็เอาไปที่100 บาทนะครับ ลูกไม้ชมพูนะ อันนี้ก็จะเป็นวิมานรักนะครับ ไซส์กระถาง5 นิ้วนะต้นนี้กัดสีมาแล้วนะครับ เอาไปที่150 บาทครับวิมานรัก ไซส์ใหญ่ผมแบ่งให้2กระถางนะ กัดสีแล้วโอ้ต้นนี้มีไม้เหลืองปนไป1ต้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะ เอาไปที่กระถางละ150นะครับ วิมานรัก อันนี้เป็นเหนือเมฆนะครับ เหนือเมฆก็เอาไปที่กระถางละ150 บาทนะ มีอยู่หลายกระถางนะครับเหนือเมฆ หนูกระถางนี้สวยนะเดี๋ยว ตอนนี้กัดสีมาสวยแล้วนะครับ เอาไปที่150 บาท เหนือเมฆนะครับ อันนี้สวยเลยครับ ชื่อ องคุลิมานกลับใจนะครับ กัดสีมาสวยแล้วนะไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วล้นๆแล้วนะครับ ก็แบ่งไปที่150แล้วกันครับ องคุลิมานกลับใจนะ สวยๆครับ อันนี้เป็นเลดวากิวนะครับ5 นิ้วล้นๆแล้วนะครับเลดวากิว เอาไปที่120 บาทนะครับ ขอที่120นะ เลดวากิวนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ กัดสีมาสวยเลยนะ ไม้ออกใบป้อมกลมนะครับ ก็เอาไปที่150เหมือนกันนะครับลูกไม้ตัวนี้นะ กัดสีสว่างๆเลย อันนี้เป็นรัตนเทพนะครับ เอาไปที่100บาทครับรัตนเทพ อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงแผงนะครับ มี2ต้นใน1กระถาง แม่ฟ้าหลวงต้นนี้ขอที่200บาทนะครับใหญ่ๆเลยนะ มี2ต้นด้วยครับแล้วก็ เป็นตัวแผงด้วยนะ ขอที่200บาทนะครับ อันนี้เป็นสยบปัตตภีนะครับกระถาง5นิ้วนะ สยบปัตตภีขอที่200บาทนะครับกระถาง5นิ้ว อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะครับเป็นลูกไม้เมล็ดลายอึ่งชมพูนะ ตัวนี้คือสวยมากเลยนะครับ ขอที่300นะครับลูกไม้เมล็ดแต่ใบล่างใบนี้เขาจะใกล้จะทิ้งแล้วนะ ขอที่300นะครับสวยๆเลย ตู้นี้มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตู้นี้อีกนิดหน่อยนะ มาดูตู้นี้กันอีกนิดหน่อยนะครับ เริ่มจากต้นไหนดีนะ ต้นนี้แล้วกัน มีไม้กระถาง5นิ้วนะครับเป็นลูกไม้นะครับ เป็นลูกไม้เหลืองส้มนะ ฟอร์มสวยเลยครับ เอาไปที่150บาทพอครับไม้อยู่ในกระถาง5นิ้วนะ ลูกไม้หน้าเหลืองส้มนะครับ นี่สุดเอื้อม อันนี้เป็น มณีจันทร์นะครับ ไม้กัดสีมาสวยแล้วนะ เท่าไหร่ดี ขอที่180บาทนะครับมณีจันทร์ต้นนี้ ไม้ไซส์ใหญ่แล้วครับ180บาท อันนี้เป็นพรเจ้าสัวนะครับ เป็นต้นแยกหน่อนะครับกระถาง5นิ้วนะพรเจ้าสัวต้นนี้เอาไปที่80บาทครับ อันนี้เป็นปีศาจแดง ลูกตาลแผงนะครับผ่าจากแม่ลูกตาลแล้วตัวนี้สวยมากนะครับ อยู่ในกระถาง6นิ้วเลยนะ ขอที่ 2,500 บาทนะครับนี่ปีศาจแดงลูกตาลนะ เป็นลูกตาลแผงอีกทีนะครับหน้านี้ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับในตลาด ขอที่ 2,500 บาทนะครับ อันนี้เป็น เดือนสิงหานะครับ เดือนสิงหา5 นิ้วนะครับต้นนี้เอาไปที่150 บาทนะครับ เดือนสิงหานะ อันนี้เป็นลูกไม้ใหม่นะครับ เป็น ขาวเหลืองนะ เป็นเหลืองด่างขาวนะครับ เป็นลูกไม้ใหม่ ล้น5 นิ้วแล้วนะครับต้นนี้ ขอที่300 บาทนะครับ ลูกไม้ด่างขาวด่างเหลืองนะ มีกระถางเดียวด้วยนะครับ300 บาท โอ้อันนี้ใหญ่ล้นๆเลยครับ อะไรนะ มณีแสงจันทร์หรือเปล่า พ่อค้าลืมชื่อไปเฉย อะไรนะ มณีจันทร์ไม่ใช่มณีจันทร์ <laughs> พ่อค้าลืมชื่อนะครับต้นนี้ใหญ่ล้น5แล้วนะครับ ล้นมากๆเลย เอาไปเปลี่ยนใส่8ใส่10ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ขอที่300นะครับ ขอที่300 บาทนะ อันนี้ก็จะเป็นทองล้นฟ้านะครับ ไซส์5 นิ้วขอที่300นะครับ ทองล้นฟ้า ยัง เดี๋ยวไปดูจักหนึ่งตู้นะครับ มาดูตรงนี้กันนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็น อะไรนะ เจ้าจันเพนนะครับ กระถาง5 นิ้วนะตัวนี้สวยมากเลยครับ เจ้าจันเพน ขอที่180 บาทนะครับ เจ้าจันเพนนะ สวยๆเลยครับ มี2กระถางตัวนี้เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อยแต่ก็สวยครับ ขอที่150แล้วกันนะ เจ้าจันเพนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองอำไพนะครับ กระถาง5 นิ้ว เป็นไม้ที่ จีนชอบนะครับ แนะนำให้ปลูกนะทองอำไพ ไม่พอ จีนสั่งเลยนะต้นนี้ ก็แบ่งไป1ต้นนะครับ สวยๆทองอำไพเอาไปที่100นะครับ ทองอำไพ อันนี้สักหน่อย กอเกตแผงนะครับ กอเกตแผงแดงเอาไปที่50 บาทพอครับ โอ้20 กว่านาทีละ ครับก็วันนี้มีไม้มาแบ่งประมาณนี้นะครับ สนใจต้นไหนโทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์ 085-598-4392 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ แล้วก็จะมีค่าส่งมาเหมาอยู่ที่50 บาทนะครับ สำหรับท่านที่โอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางราคาเดียวกันเลยนะครับ50 บาท ครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ